สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานกับพี่น้องหิมาบาดที่นี่สายเส้นมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กินขนมจีนน้ำยาป่าสำเร็จรูปของเฮาอีกคือเก่านะครับพี่น้องง่ายๆสีกช่องอ่าฉีกซองนะครับต้ม ปรุงปลาร้าใส่ผงชูรสใส่แค่นี้กินได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นควบคู่กันกับขนมจีนนะครับพี่น้องก็สามารถสอบถามสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่มาบาดทีนี้ผักมีตามนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้เสียงรถแห้งๆมื้อนี้อยากกินเผ็ดๆครับพี่น้องอ่าพอดีว่าน้ำยาบ่ได้เฮ็ดเผ็ดคักเพราะว่าเฮ็ดให้อ่าเข้ากับ หลายคนนะครับหลายๆคนสามารถ กินนำกันได้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ใส่ พริกผงเพิ่มขึ้นเอานะครับพี่น้องขนมจีน เหนียวนุ่มมากนะครับ อืม อืมเด็ดเด็ดเด็ด เด็ดมากเด็ดมาก เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้อง มาบัดทีนี้ลุย มื้อนี้รสทรงหลายๆจักหน่อย อืม ขึ้นดังดีขนาดกลิ่นหอม ปรุงบักพริก ใส่เพิ่ม แฮ่งแซ่บพี่น้อง ขออนุญาต โรยแคบหมูนำก่อน เสียดายบ่มีอั่น สะตอบ่มีผักกระถิน เม็ดกระถิน มื้อนี้ใส่น้ำยาป่าล้วนๆเลยครับ หอม หอมกลิ่นปลาย่างครับ ว่าสิลวกผักกันจอง ลืมจ่อย แต่ละหม้องหนาวคือกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ มื้อเช้านี้ สิบเจ็ดองศาพี่น้องเอ้ย หนาวคัก ไปโรงเรียน ไคแหน่แต่มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ สุดยอด แนวมัก มื้อนี้ตั้งใจอยากกินขนมเส้นโดยตรงเลยล่ะพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากโดยตรงเลย มื้อใดยามมื้อแลงบ่ได้ถ่ายคลิป แบบว่าแลงๆมืดๆ ทุ่มสองทุ่ม คิดอยากกินผมก็ต้มกินเด้พี่น้อง ขนมเส้นนะ กับฉีกซองน้ำยาขนมเส้นล่ะครับ สุดยอด <coughs> พี่น้องเอ้ย จังหวัดเลยเด้อพี่น้อง หนาวคัก เว้าพื้นความหนาวนี่ก็บ้าน แต่ว่าบ้านผมนี่ติดจังหวัดเลย หนาวคักคือกันพี่น้องเอ้ย ปีนี้จักสิไป อั่น เคานต์ดาวน์อยู่ไส ปีที่แล้วผมไปเชียงคานครับ ไปกับหมู่ ไปกับเฮียโต้ง แต่ว่าปีนี้คุยกันอยู่ หาหม้องไปบ่ทันได้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องรอหมู่ฉีดวัคซีนครบก่อน จั่งสิกล้าไป หรืออาจจะบ่ไปก็ได้นะครับปีนี้ ก็อาจจะอยู่บ้าน แต่ว่าปีที่แล้วนี่ได้ไปเชียงคาน ไปญ้อนว่าหยังติพี่น้อง อั่น พากันจองหม้องพักไว้แล้ว บัดทีนี้โควิดระบาด คุยกัน ปรึกษากันอยู่ตั้งโดนว่าสิเฮ็ดจั่งใด อั่น ที่พักก็ได้จองไว้แล้ว เว้าพื้นที่พักเพิ่นก็ให้เลื่อนอยู่ดอกครับ ให้เลื่อนได้ฮอดเดือนกันยา เก็บแม่นบ่ตัดสินใจพากันไปครับ โควิดบ่เซาจักเที่ย ก็เลยตัดสินใจพากันไป ณ ตอนนั้นนี่บ่ได้ฉีดวัคซีนจักคน ไปแบบพยายามบ่ใกล้ผู้ใดนะ พากันไปเอาบรรยากาศครับ บ่ได้ไปเคานต์ดาวน์ทางใดจักเที่ย อยู่แต่บ้าน ร้อน <laughs> ร้อน อั่น น้ำ ขนมเส้น แล้วก็ขนมเส้นลวกนี่ล่ะ อืม อิ่มคักพี่น้องเอ้ย แซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันนะครับพี่น้องอะหากคลิปนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ